สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M9540 นะคะ ตัวนี้รถเดิมๆเลยนะคะ มาใหม่ค่ะ ตัวนี้รถปี 58 นะคะ สภาพดีมากๆ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและผานนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ ไม่มีรอยแกะนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สีตามสายเลสยังอยู่สีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ M9540 นะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ นะคะ922 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ 922 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสันตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพดีมากๆนะคะ มีตำหนินิดนึงคือมีเบาะขาดนิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้ทางร้านปรับเปลี่ยนให้ได้ค่ะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพดีทั้ง4เส้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สภาพดีทั้ง4เส้นนะคะ ยางสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่หา M9540 อยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตค8184 กำแพงเพชรนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดิมคู่ตัวของรถเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามค่ะ รอยแกะไม่มีนะคะ ตัวนี้ PTO ไม่ได้เปิดใช้งานค่ะ เป็นรถไล่เลยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมผานนะคะ ตัวนี้ ผาน7นะคะ สภาพสวยค่ะ ตาช้างนะคะ ใบเต็มค่ะ ใครที่หา M9540 อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ตัวนี้ราคาดีด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ 700,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอน รถสวยสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ เราพยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองได้ 10,000 บาทนะคะ ที่เหลือเก็บเงินปลายทางค่ะ มีจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 798,000 บาทเท่านั้นค่ะ 798,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย 081-913-6451 นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาท ท่านใดที่แนะนำญาติหรือว่าคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็มีค่าแนะนำให้ด้วยค่ะ คันละ 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้ M9540 ค่ะ ไอ้ทน ไอ้ทน เดี๋ยวรอช่างมาลองขับให้สักครู่หนึ่งนะคะ ใครหา M95 อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ราคาดีมากๆ 798,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ สนใจก็โอนจองกันได้ 10,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกมาดูสินค้า หรือว่าท่านใดที่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ก็ มาทดลองขับที่ร้านได้ค่ะ มีรถให้เลือกมากกว่า 90 คันนะคะ ตัวนี้ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ สวยเดิมเลยนะคะ